สวัสดีครับ หัวข้อที่เราจะได้เรียนต่อในวันนี้นะครับ กฎของไซน์และโคไซน์ นะครับ สามเหลี่ยม เอ บี ซี นะครับ เป็นรูปสามเหลี่ยมใดๆนะครับ รูปสามเหลี่ยมใดๆ โดย นะครับ ความยาวด้านตรงข้ามมุม A ยาว A หน่วยนะครับ ด้านตรงข้ามมุม A ยาว A หน่วย ความยาวด้านตรงข้ามมุม B นะครับ ยาว B หน่วย ความยาวด้านตรงข้ามมุม C นะครับ ยาว C หน่วย นะครับ กฎของไซน์ จะได้ว่า ไซน์ A ส่วน A เท่ากับ ไซน์ B ส่วน B เท่ากับ ไซน์ C ส่วน C นะครับ อันนี้คือกฎของไซน์ ในการนำไปใช้นะครับ เราจะดูว่า โจทย์กำหนดมุมไหนมาให้บ้างนะครับ ด้านความยาวด้านไหนบ้าง นะครับ กฎของโคไซน์นะครับ A กำลังสอง นะครับ จะเท่ากับ B กำลังสอง บวกสองเอ่อบวก C กำลังสอง ลบสองคูณ B คูณ C คูณกับ cos A สุดที่สองนะครับ B กำลังสองเท่ากับ A กำลังสองบวก C กำลังสอง ลบ สอง เอ คูณ C cos B นะครับ และ C กำลังสองเท่ากับ A กำลังสองบวก B กำลังสองลบสองคูณ A คูณ B cos C นักเรียนสังเกตนะครับ สังเกตหลักการจำนะครับ ถ้า A กำลังสองนะครับ A คือความยาวด้านตรงข้ามมุม A A คือความยาวด้านตรงข้ามมุม A นะครับ เพราะฉะนั้น A กำลังสองตัวนี้จะเป็น cos A นั่นเอง นะครับ ถ้าด้านซ้ายคือ A กำลังสองด้านขวาคือมุมคือ cos A ส่วน ค่าคงที่ตรงนี้นะครับจะเป็นค่า b ค่า c นะครับ ถ้า b กำลังสองนะครับ ถ้า b กำลังสองมุมก็จะเป็น cos b จะคู่กันแบบนี้นะครับ c กำลังสองเช่นเดียวกันมุมจะเป็น cos c ในการนำไปใช้ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูโจทย์ตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างที่หนึ่ง กำหนดให้มุม A มีขนาด หกสิบ องศา ความยาว A ยาว สามรูทสอง หน่วย ความยาว B สองรูทสาม หน่วย จงหาขนาดของมุม B นะครับ สมมุติว่าเราวาดรูปสามเหลี่ยม นะครับ วาดรูปสามเหลี่ยมออกมานะครับ วาดรูปสามเหลี่ยมออกมา ด้านนี้นะครับ ยาว A ด้านนี้คือมุม A อันนี้มุม B อันนี้มุม C สมมุตินะครับเราวาดคร่าวๆ เพราะฉะนั้น ด้านนี้จะยาว A หน่วย นะครับตรงข้ามมุม A ยาว A หน่วย ตรงข้ามมุม B ยาว B หน่วยตรงข้ามมุม C ยาว C หน่วยก็คือ ยาว C หน่วยตรงข้ามมุม เราลงตัวเลขเลย ตรงข้ามมุม A นะครับตรงข้ามมุม A ก็คือยาวสอง สามรูทสองหน่วย ตรงข้ามมุม B ยาว สองรูทสาม นะครับ แบบนี้ ในการที่เราจะนำสูตรมาใช้นะครับตอนนี้เราทราบค่า อันนี้คือค่า b นะครับตัวนี้คือค่า b นี่คือค่า b นะครับตรงข้ามมุม b ค่า b อันนี้ค่า a ทราบค่า a ทราบค่า b และอีกตัวหนึ่งก็คือทราบมุม a มุม A ก็คือหกสิบองศา เพราะฉะนั้นตอนนี้ เราใช้กฎของไซน์นะครับค่ามุม C เราไม่ทราบค่า C เราไม่ทราบ เรานำกฎของไซน์มาใช้นะครับจะได้เป็น sin A ส่วน A เท่ากับ sin B ส่วน B นะครับ sin A ก็คือค่าของ sin หกสิบองศา ส่วน A A ยาวสามรูทสองหน่วย นะครับ A ยาวสามรูทสองหน่วย เท่ากับ sin B ค่ามุม B เราไม่ทราบนะครับ ความยาวด้านตรงข้ามมุม B ยาวนะครับสองรูทสามหน่วย ตรงนี้นะครับค่า B แทนค่าลงไป นะครับ sin หกสิบ ก็คือรูทสามส่วนสอง ส่วนสามรูทสอง นะครับเท่ากับ sin B ส่วน สองรูทสาม นะครับ เราคูณไขว้ คูณไขว้ขึ้นไป นะครับจะได้รูทสามส่วนสองคูณสองรูทสาม นะครับส่วนสามรูทสอง เท่ากับ sin B ตัวนี้ด้านบนนะครับสองตัดสอง สองตัดสองนะครับ รูทสาม คูณรูทสาม นะครับได้สาม นะครับตัดกับสาม ตรงตัวส่วนพอดี เพราะฉะนั้นตัวนี้ นะครับ จะได้ sin b เท่ากับ นะครับด้านบนจะเหลือหนึ่งนะครับตัวนี้ตัดหมดแล้วด้านบนจะเหลือหนึ่งด้านล่างเหลือรูทสองเพราะฉะนั้นข้อนี้จะได้ sin b เท่ากับ เศษหนึ่งส่วน รูทสอง นะครับโอเค sin b เท่ากับเศษหนึ่งส่วนรูทสองหรือ แปลง ให้ส่วนไม่ติดรูทก็คือ เอารูทสองคูณทั้งเศษและส่วน ก็จะได้รูทสองส่วนสองนั่นเอง ไซน์ B มีค่าเป็นสองส่วนรูทสองส่วนสองเพราะฉะนั้น B นะครับมุม B จะมีค่าเท่ากับ สี่สิบห้า องศา นะครับมุม B จะมีค่าเท่ากับ สี่สิบห้า องศานั่นเอง นะครับ เรามาลองดูในรูป สามเหลี่ยมนะครับเราบอกว่ามุม B สี่สิบห้า องศาอ่ามุม B สี่สิบห้า องศา นะครับ ก็ มุม A หกสิบ มุม B สี่สิบห้า ก็จะได้ว่า หกสิบ บวก สี่สิบห้า ได้ หนึ่งร้อยห้า แสดงว่า แสดงว่ามุม C เจ็ดสิบห้า องศานั่นเอง นะครับครูอาจจะวาดรูป นะครับมองครั้งแรกไม่รู้ว่ามุม C กี่องศานะครับเลยวาด C เป็นมุมป้าน นะครับสาเหตุที่ มุม C นะครับมีขนาด เจ็ดสิบห้า องศาเพราะว่ามุมภายในรูปสามเหลี่ยม นะครับมุมภายในรูปสามเหลี่ยมสามมุมเนี่ย ต้องรวมกันได้เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา นะครับรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเพราะฉะนั้น นะครับ มุม C ก็เลย เจ็ดสิบห้า องศาแต่ข้อนี้โจทย์เขาถามหามุม B ข้อนี้ตอบ สี่สิบห้า องศา นะครับ ข้อที่สองนะครับ กำหนดให้มุม A เท่ากับ สามสิบ องศามุม C สี่สิบห้า เขาให้ความยาวด้าน C มา สิบ หน่วยทำหาความยาวด้าน A ก็เหมือนเดิมครับ ตรงนี้เราจับคู่ครับเราได้ sin A ส่วน A เท่ากับ พอเราทราบค่ามุม C ก็ได้ sin C ส่วน C นะครับ ตรงนี้นะครับครูจะทิ้งไว้ตรงนี้นักเรียนลอง แทนค่าต่อหาคำตอบนะครับ ลองแทนค่าหาคำตอบนะครับว่า ความยาว A จะกี่หน่วยนะครับ ความยาว A จะกี่หน่วย ตอนนี้เราใช้สูตรออกมา เราไม่ได้เอ่อ เอ่อเอามุมมุม B มาเกี่ยวข้องนะครับเพราะว่ามุม B เขาไม่ได้กำหนด นะครับมุม B เขาไม่ได้กำหนดออกมาว่าเท่าไหร่ นะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ ข้อนี้ค่า A นะครับถ้านักเรียนหาออกมานะครับ จะได้ค่า A เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย นักเรียน ค่า A เท่ากับ คำตอบสุดท้ายนะครับนักเรียนลองหาเองนะครับคำตอบก็คือค่า A เท่ากับ ห้า รูทสองนะครับส่วนวิธีทำนักเรียนลองคิดลองดำเนินการเอง นะครับนี่คือตัวอย่างที่สอง นะครับ ตัวอย่างที่สามหาขนาดของมุม B ก็เช่นเดียวกัน นะครับหาขนาดของมุม B ข้อนี้ หาออกมานะครับ ก็จะได้มุม B นะครับเท่ากับ เก้าสิบ องศาหรือพายส่วนสอง นะครับนักเรียนลองคิดดูนะครับว่าทำได้ไหม นะครับถ้าไม่ได้อย่างไรนะครับนักเรียนก็ สอบถาม ครูมาในใต้คลิปนี้นะครับเดี๋ยวครูจะอธิบาย ในตัวอย่างที่สี่นะครับตัวอย่างที่สี่ กำหนดให้มุม A เท่ากับหกสิบองศานะครับมุม A เท่ากับหกสิบองศา B เท่ากับสองหน่วย C เท่ากับสี่หน่วย จงหาความยาว A นักเรียนสังเกตว่าตอนนี้เขาให้มุมมาหนึ่งมุม แล้วเขาให้ความยาวด้านมาสองด้าน แล้วเขาถามหาอีกด้านหนึ่ง นะครับความยาวด้านเราทราบมุม A ถามหาด้าน A ครับ ถามหาด้าน A เพราะฉะนั้นข้อนี้เราจะใช้กฎของ cos นะครับก็คือถ้า A กำลังสอง นะครับก็เท่ากับ B กำลังสอง บวก C กำลังสอง ลบสองคูณ B คูณ C cos A นะครับ cos A นะครับใช้สูตรนี้เพราะว่า ทราบค่ามุม A นะครับทำหาความยาว A อ่าแทนค่าครับ A ยังไม่ทราบ A กำลังสองติดไว้ B กำลังสอง B ก็คือสองยกกำลังสองครับบวก C กำลังสอง C ก็คือสี่ นะครับลบ สองคูณสองคูณสี่ cos cos A คือ cos หกสิบองศา นะครับ เอาละตัวนี้ก็จะได้เป็น สองกำลังสองได้ นะครับสองกำลังสองได้ สี่บวกสิบหก ลบ สองคูณสองคูณสี่ cos หกสิบ cos หกสิบก็คือมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง นะครับมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองเพราะฉะนั้นตัวนี้ นะครับสองตัดสอง อ่า จะได้เท่ากับ ได้เท่ากับ สี่บวกสิบหก ลบสองคูณสี่ได้ลบแปด นะครับเพราะฉะนั้น เราจะได้ว่า a กำลังสอง นะครับเท่ากับ สิบสอง นะครับ a กำลังสองเท่ากับสิบสอง นะครับเพราะฉะนั้น ค่าของ a ค่าของ a จะเท่ากับบวกลบ square root สิบสอง นะครับ ซึ่ง root สิบสอง นะครับ root สิบสอง นะครับ ก็คือถอด root ออกมาได้เท่ากับสอง root สาม นั่นเอง root สิบสอง คือสอง root สาม แต่เนื่องจากตอนนี้ค่า a นะครับ a เป็นความยาวด้านของรูปสามเหลี่ยม a เป็นความยาวด้านของรูปสามเหลี่ยม เพราะฉะนั้นค่า a จะต้องเป็นบวก ข้อนี้ ข้อนี้ก็เลยตอบ a เท่ากับสอง root สาม นั่นเองนะครับ นี่คือคำตอบนะครับ นี่คือคำตอบ อ่าเรานำคำตอบมาเฉพาะค่าที่เป็นบวกนะครับ เพราะว่าตอนนี้ a เป็นความความยาวด้านของรูปสามเหลี่ยมนะครับ นี่คือตัวอย่างที่สี่นะครับ ตัวอย่างที่ห้า ตัวอย่างที่ห้า เขาให้ b เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบ องศา ให้มุม b เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบ องศานะครับ ค่า a ค่า a ยาว หก หน่วย b ยาวเอ่อ c ยาว แปด หน่วย ถามถามหาค่า b ครับว่า b ยาวกี่หน่วยนะครับ ตอนนี้เขาถามหาด้านความยาว b และบอกมุม b มาหนึ่งร้อยยี่สิบ เช่นเดียวกันครับ เราใช้กฎของ cos นะครับอ่า b กำลังสองก็เท่ากับอ่า a กำลังสองบวก c กำลังสองลบสองคูณ a คูณ c cos b นะครับ แล้วนักเรียนก็แทนค่าลงไปนะครับ เมื่อแทนค่าลงไป นักเรียนจะได้เอ่อนักเรียนจะได้ค่า b นะครับ นักเรียนจะได้ค่า b เท่ากับ เท่ากับ b เท่ากับ root หนึ่งร้อยสี่สิบแปด หรือเท่ากับสอง root สามสิบเจ็ด นะครับ หรือเท่ากับสอง root สามสิบเจ็ด หน่วยนะครับนักเรียนลองแทนค่าลงไปดูนะครับ อันนี้เป็นการใช้กฎของไซน์และโคไซน์นะครับ อธิบายเพิ่มเติมอีกนิดนึงว่ากฎของไซน์และโคไซน์นี้เราใช้ในกรณีที่เป็นรูปสามเหลี่ยมใดๆนะครับ ที่เป็นรูปสามเหลี่ยมใดๆนะครับ โจทย์แต่ละข้อครูได้ชี้แจงได้แนะไปแล้วว่านะครับ เราจะใช้กฎของไซน์เมื่อไหร่ ใช้กฎของโคไซน์เมื่อไหร่นะครับ เราก็ต้องดูสิ่งที่โจทย์กำหนดนะครับ ว่ามันเข้ากับสูตรของกฎของไซน์หรือกฎของโคไซน์นะครับ ก็นักเรียนก็คงจะพอเข้าใจนะครับ ประมาณนี้